เราดีดีกว่าดวงดี เพราะดีนั้นมีที่เราดีกว่าที่ดวง ทำดีนั่นแหละเราหน่วง เอาดีทั้งปวงมาทำดวงให้มันดี ดวงชั่วไม่ได้เลยนี่ ถ้าเราขยันมีความดีทำไว้เป็นคุณ อยู่ดีตายดีเพราะบุญ ทำไว้เจือจุนตลอดชีวิตติดมา ดวงดีมีอยู่อัตรา ก็เพราะเหตุว่าเราทำดีเป็นเหตุไหม เหตุนั้นเราท่านใดใครทำดีเสมอไป ดวงดีจักมีสมบูรณ์ เหตุนั้นเราท่านใดใครทำดีเสมอไป ดวงดีจักมีสมบูรณ์ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่ามีเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสู่ก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่าลำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วใส่คนอื่น อย่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี สาธุ สาธุ ทำดีดีแล้วเป็นพร ไม่ต้องอ้อนวอนขอพรกับใครให้กวน พรที่ให้กันผันผวน เป็นเหมือนลมหวน อวนไปอวนมาอย่าหลง พรทำดีเองมั่นคง วันคืนเยินยง ซื่อตรงตอบผู้รู้ธรรม อยากรวยด้วยพรเพียงบำเพ็ญบุญกุศลนำ ให้ถูกให้พอต่อตน ทุกคนเกิดมาเป็นคน ชั่วดี มีจน เป็นผลแห่งกรรม ทำเอง ถือธรรม เชื่อกรรม ยำเยง บาปชั่วกลัวเกรง ทำแต่กรรมดี ทวีพร ทำแต่กรรมดี ทวีพร